สี่ราศีที่มรสุมกำลังจะผ่านพ้น ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ สี่ราศีที่มรสุมกำลังจะผ่านพ้นได้แก่ ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนชาวราศีสิงห์ก่อนหน้านี้ท่านอาจจะเจอปัญหาหรือมรสุมเกี่ยวกับเรื่องการเงินการงาน แต่หลังจากนี้ปัญหาต่างๆจะถูกคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น การเงินสะพัด การงานมั่นคง มีความก้าวหน้า ผลงานโดดเด่น มีเกณฑ์ได้รับโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่ ราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายน ชาวราศีพฤษภปัญหาที่ไม่มีทางออก ปัญหาที่คาราคาซังสะสม ปมในใจที่มานานแสนนาน จะถูกคลี่คลาย ผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วย เข้ามาชี้แนะ หรือเข้ามาให้ความช่วยเหลือ ให้ท่านได้มีทางออก ปัญหาจะถูกแก้ไข ความลับจะถูกเปิดเผย ท่านทำดี ย่อมได้ดี ราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน ชาวราศีมีน ท่านแบกรับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบไว้มากมาย ความทุ่มเทและความอดทนกับปัญหาและสถานการณ์กดดันรอบด้านมากมาย นับจากนี้ความขยันอดทน ความภาคเพียร การทุ่มเทพยายามของท่านไม่สูญเปล่า จะมีคนมองเห็นชีวิตของท่านกำลังจะก้าวสู่จุดเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีชื่อเสียง ประสบความสำเร็จ รวมถึงการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เริ่มต้นชีวิตใหม่ ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน ชาวราศีตุลท่านอาจจะรู้สึกท้อแท้หรือยอมแพ้กับโชคชะตาชีวิตมาสักระยะหนึ่งแล้ว อาจจะเกิดจากการตัดสินใจผิดพลาดด้วยตัวของคุณเองหรือคนอื่นก็ตาม และคุณมัวโทษตัวเองมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่คุณกำลังจะได้รับโอกาสที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งในการตัดสินใจเพื่อเปลี่ยนแปลงหรือพลิกชีวิตของคุณจากร้ายกลายเป็นดี โอกาสดีๆกำลังจะมีเข้ามา คุณต้องรีบไขว่คว้าเอาไว้ จงเดินหน้าต่ออย่ามัวเสียใจสิ่งที่ผ่านไปแล้ว หรืออะไรที่เสียไปแล้ว ไม่อาจจะเอากลับมาได้ สองราศีงวดหน้าเตรียมรวย มีดวงเรื่องเสี่ยงโชคจะถูกรางวัลใหญ่ ได้แก่ราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายน ชาวราศีพฤษภที่ชอบลงทุนกับการเสี่ยงโชค มีโอกาสมีโชคจากการเสี่ยงในช่วงเดือนธันวาคม แต่ต้องเตือนเรื่องงานของคุณจะวุ่นวาย มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง เรื่องความรักก็ต้องดูแลมากขึ้น จะเด่นเรื่องโชคลาภเป็นหลัก ราศีพิจิกผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม ชาวราศีพิจิกจะเด่นมากเรื่องโชคลาภ มีโอกาสหยิบจับอะไรที่เป็นเงินเป็นทอง ได้เงินก้อนเข้ามาในช่วงเดือนธันวาคม รอลุ้นจะมีเงินที่อาจจะลงทุนไปแล้วยังไม่ได้ก็จะเข้ามาในเดือนนี้ แต่เรื่องงานต้องระวังความขัดแย้งกับคนในที่ทำงาน ความเห็นไม่ลงตัว มีปากมีเสียง ความรักจะต้องระวังเรื่องหงุดหงิดง่ายๆ หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวง